มอบเครื่องฆ่าเชื้อให้กับโรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่เพื่อลดความเสี่ยงจากโรคโควิด -19 ขณะที่ผู้เสียชีวิตจากโควิดรายแรกนะคะจะทำการฌาปนกิจในวันพรุ่งนี้ค่ะ นายแพทย์วรเชษฐ์ เตชรักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่รับมอบเครื่องฆ่าเชื้อวีฟรีจากภาคเอกชนเพื่อใช้ฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรียภายในพื้นที่ห้องผู้ป่วยและห้องของบุคลากรทางการแพทย์สามารถใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีก็จะฆ่าเชื้อในห้องนั้นได้หมดแต่ต้องเป็นห้องเปล่าที่ไม่มีคนอยู่ควบคุมการทำงานโดยใช้โทรศัพท์มือถือหลีกเลี่ยงการโดนรังสีโดยตรงซึ่งจะทำให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆ 100% นอกจากนั้นยังนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่รวมอีก 11 แห่งรวมทั้งยังมอบหน้ากาก M95 ให้กับทางโรงพยาบาลอีกด้วย นายแพทย์ชาญชัยพจมานวิพุธรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์เผยถึงกรณีหญิงวัย 65 ปีที่เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 รายแรกของจังหวัดเชียงใหม่ว่าจะมีการฌาปนกิจในวันพรุ่งนี้ที่เมรุวัดพระนอนขอนตาลอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งศพมีการเก็บรักษาอย่างดีมีการฆ่าเชื้อและหุ้มพลาสติก 1 ชั้นและถุงซิปอีก 2 ชั้นทั้งนี้ไวรัสไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่อาศัยเซลล์ของคนดังนั้นมั่นใจได้ไม่มีการกระจายเชื้ออย่างแน่นอน